ชะตาของคุณตกตำแหน่งที่ดี ชาวราศีพิจิกจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเพราะว่ารัก อะไรบางอย่างที่มันตกตำแหน่งอะไรก็ถือว่าเป็นตำแหน่งนั้น ตำแหน่งของชาวราศีพิจิกในปี2567บารมีเธอช่วยฉันไว้ อาจจะฟังดูแล้วแปลกๆแต่บ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตามีคนสนับสนุนนั่นเอง ชะตาเศรษฐีเพราะรักเพราะว่ามีใครบางคน ให้ยื่นหยิบยื่นให้แก่ท่าน เพราะว่าความรักเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนค้ำชูไม่ว่าจะเป็นรักเก่าจากอดีตชาติก็ได้ ไม่ว่าเขาจะเป็นในภพภูมินางฟ้าเทวดาจะคอยปกปักคุ้มครองรักษา ชาวราศีพิจิกตกตำแหน่งที่ดีเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะมีคนคอยช่วยเหลือค้ำชู ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและคนคนนั้นจะช่วยเหลือสนับสนุนคุณอย่างเต็มเปี่ยม เต็มเปี่ยมไปด้วยไม่หวังผลตอบแทน เขาจะคอยช่วยเหลืออยู่เคียงข้างท่านชาวราศีพิจิก ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดเงินทองไหลมาเทมาเทมา ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ดวงชะตาตกตำแหน่งความจริงใจ อำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม สิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครไม่จริงใจปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ความจริงใจบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของคนเกิดวันนี้ ถึงแม้จะมีผู้คนเข้ามาข้องเกี่ยวเยอะแยะมากมาย ดุแรงรวยแรงอำนาจ บุญกุศลต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกณฑ์ชะตาของท่านในช่วงชะตามีเกณฑ์ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะเจอสิ่งใดท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะเจอใครบางคนที่มีความสัมพันธ์พิเศษกับท่านในอดีต ข่าวดีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะมีโชคลาภเงินทองถูกรางวัลใหญ่ ทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังดวงดุแรงเกิดขึ้น แต่ว่าใครเข้ามาจริงใจท่านจะดีกับแต่ก็ใครเข้ามาไม่จริงใจท่านก็ไม่อยากอยู่ใกล้ คนแบบนี้ไปให้ไกล หลีกหนีปัญหาต่างๆแล้วไปให้ไกลไม่ใช่เรากลัวเขานะครับเราไม่ได้กลัว แต่ว่าเขาเป็นคนที่จิตใจโลเล จิตใจไม่ดี จะเป็นคนดีหรือจะเป็นคนร้ายเอาให้แน่ การประหัตประหารต่อสู้กับใครบางคนมีดปักตรงกลางใจทำให้ท่านรู้สึกอยากจะเลิกคบกับใครบางคน ช่วงชะตาเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นใครที่ข้องเกี่ยวที่ยุ่งเกี่ยวที่ไม่ได้อยากที่จะเข้ามาเป็นมิตรกับท่าน ท่านจะประหัตประหารโดยที่ไม่มีความยำเกรง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดช่วงชะตาช่วงนี้กล้าได้กล้าเสียเอาจริงเอาจัง ผลเกิดวันนี้โดดเด่น แต่รู้สึกว่าเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย คนเข้าข้างท่านแทบจะไม่มี และจะเอายังไงล่ะท่านก็ต้องหาพรรคหาพวกแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายทำให้ตัวเองมีอำนาจขึ้นมา ปัญหาต่างๆเข้ามาต้องมีให้แก้ เรื่องให้แก้ก็ต้องจัดการปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน อำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดี บุญกุศลอำนาจบารมีวาสนา ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาเศรษฐีเงินล้านประสบความสำเร็จมีอำนาจ แต่เป็นคนใสสะอาด สมหวังพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ดวงชะตามีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยบุญกุศลวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านดวงชะตาท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย ดวงสุขเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักหนุนนำดวงชะตาท่านคอยสังเกตดูในโชคชะตาของท่าน ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังจัดแจงตามเป็นทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาท่านตกเศรษฐีแต่ท่านก็ต้องคอยระวัง อาจจะมีบริวารคอยหนุนนำดวงชะตาระแวดระวังกับคำพูด เลี้ยงดูผู้คนนะครับตกตำแหน่งเลี้ยงดูครอบครัว อำนาจบารมีวาสนาท่านอาจจะได้เลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข การต่อรองกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมีการต่อรองด้วยการ บนบานศาลกล่าวบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่านจะสมหวังดังใจหมาย แต่ว่าสิ่งที่ท่านได้ไปควรที่จะไปนำพา ไม่ว่าจะเป็นการปลูกบ้านให้พ่อแม่อยู่ นะครับสร้างบ้านให้ลูกหลานนะครับอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การต่อรองให้ตัวเองนั้นมีความสุขนะครับไม่ใช่เป็นการที่ต่อรองไปทางด้านเรื่องกิเลส กิเลสตัณหาจะนำพาความชิบหาย เรื่องราวร้ายๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นอย่าเข้าไปก้ำกาย ระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนาถือไม้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีแล้วท่านจะได้เป็นที่หนึ่งครับ บุญกุศลวาสนากำลังนำพาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาดวงชะตาของท่านเหมือนกับมีความสดใสร่าเริงเกิดขึ้น สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาทำจิตใจให้แช่มชื่นเข้าไว้ทำจิตใจให้มีความสุขประสบสำเร็จสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วท่านควรที่จะต้องตั้งอกตั้งใจคิดและระแวดระวังกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลาภลอยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัวการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาตกตำแหน่งอำนาจบารมีวาสนา ท่านจะสุขสมหวังดังใจหมาย จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะรับทรัพย์โดยโชคถูกรางวัลใหญ่ เป็นเศรษฐีเงินล้านไม่มีอะไรแน่นอน นะครับโชคชะตาของท่านจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดีดวงใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ใจใหญ่ก็ตามติดมาด้วย ด้วยเป็นคนใจถึงใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะครับเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสีย นะครับร้ายมาร้ายกลับเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านไม่ธรรมดา นะครับบุญกุศลวาสนากำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านดี ความสุขสมหวังดังใจหมายร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองประสบความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ราบรื่นเป็นไปได้ดีเกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงถึงใจถึงนะครับเกิดขึ้นนะครับอำนาจบารมีวาสนาท่านจะต้องยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับคอยเลี้ยงดูครอบครัวนะครับปกปักคุ้มครองรักษาคนในครอบครัวให้แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านก็ต้องดูแลลูกน้อง ด้วยเป็นคนบุญกุศลวาสนาใหญ่ ใจใหญ่ใจถึงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารแบบนี้เป็นนายคนเจ้าคนนายคนได้สบาย ดวงชะตาของท่านนะครับมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เป็นเรื่องปกติของโชคชะตาเพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ถูกต้องตามแบบแผน ถ้าทำผิดแล้วท่านก็เคยได้ยินคนยิ่งมีบารมีมาก ก็ยิ่งมีข้อห้ามมาก ข้อห้ามสิ่งต่างๆที่จะทำให้ดวงชะตาท่านจากดีก็กลายเป็นร้าย ครับเพราะฉะนั้นจงทำดี ทำดีก็จะได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปรับทรัพย์โดยโชคเจริญรุ่งเรือง ขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชคมีข่าวดีเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในปีนี้ขอให้ท่านสุขสมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับสวัสดีครับ